สวัสดีค่ะ สวัสดีน้องๆ FC ที่น่ารักของพี่บุ้งกี่ทุกคนนะคะ และก็สวัสดีสมาชิกใหม่ที่เพิ่งรับชมคลิปจากทางช่องพี่บุ้งกี่ด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลิลันทีวีค่ะ กลับมาพบกับพี่บุ้งกี่กันอีกแล้วนะ วันนี้ก็วันพฤหัสค่ะ เรายังอยู่กับคลิปรีวิวสิ่งก่อสร้างหรือว่าผลงานจากน้องๆทางบ้านนั่นเองนะคะ กฎกติกาที่จะให้พี่บุ้งกีรีวิวสิ่งก่อสร้างให้ก็มีอยู่แค่2ข้อเท่านั้นเองค่ะ ข้อแรกนะคะ ต้องเม้นชื่อเล่นพร้อม ID ส่วนข้อที่2 ID ต้องเป็นผลงานของตัวเองเท่านั้นนะคะ โอเคค่ะ ก่อนที่จะไปรับชมก็เช่นเคยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็คอมเมนต์น่ารักน่ารักเป็นกำลังใจให้กับช่องพี่บุ้งกี่ด้วยนะคะไปค่ะ เราไปชมหลังแรกกันเลย หลังแรกก็นี่เลย background ก็ที่พี่บุ้งกี่กำลังรีวิวอยู่ตอนนี้นี่ก็จะเป็นฉากหน้าบ้านของบ้านหลังแรก หลังแรกเป็นผลงานของน้องแนทค่ะ น้องแนทรู้สึกว่าจะเป็นผู้ชายนะคะ ทำบ้านได้เป็นไงทุกคน บ้านหลังนี้3ชั้นเลยนะ ไปะเดี๋ยวเราไปดูภายในบ้านกันเลยดีกว่าค่ะ ตอนที่เปิดเข้ามาดู ID ว่าสามารถเข้า ID ได้ไหม พี่บุ้งกี่ก็ยังคุยกับแอดมินเลยนะคะว่าเฮ้ย นี่ใช่ฝีมือเด็กทำหรือเปล่าเนี่ย คือบ้านหลังนี้นี่เนียนกริบเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นผนังหรือว่าช่วงรอยต่อนี่ก็คือจะไม่มีรอยแยกเลยอะ คือแบบอ่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวน้องๆลองเข้ามาชมเองละกันที่พี่บุ้งกี่รีวิว จะไม่เห็นแม้กระทั่งแบบ รอยที่มันเป็นกระพริบกระพริบที่แบบว่าเนียนไม่เท่ากันอะไรอย่างเงี้ย ก็คือน้องทำออกมาได้สุดยอดมากๆเลย น้องแนทคงจะไม่แกล้งพี่บุ้งกี่เอา ID คนอื่นมานะคะจำไว้นะคะทุกคนการเอา ID คนอื่นมาให้พี่บุ้งกี่รีวิวให้มันไม่ภูมิใจเลยนะ แต่พี่บุ้งกี่ต้องขอยอมรับเลยนะคะว่าบ้านหลังนี้สวยมากจริงๆ คือแต่ละอย่างบางอย่างพี่บุ้งกี่ก็ยังไม่เคยเห็นในบ้านหลังอื่นเลย หรือว่า บ้านหลังที่เคยผ่านตามาก็ยังไม่เคยเห็นเลยอ่ะ ดูสิ เนียนมากๆ สวยมากๆ นี่ ออกแบบโต๊ะเองด้วย นี่เลยดูต้นไม้ที่ใช้ประดับตรงผนังอะทุกคน สวยไหมแบบมีไฟอยู่ด้านหลังเหมือนดวงอาทิตย์น่ะ และนี่ก็เป็นห้องนอนที่มองเห็นด้านนอก สวยมากๆเลยค่ะ เป็นบ้านที่ใหญ่มากๆเลยนะ มีห้องนอนอยู่ทุกชั้นเลยทั้ง3ชั้น ส่วนทางนี้ก็จะเป็นทางขึ้นไปชั้น2ค่ะ เป็นไงชุดรับแขกก็เวอร์วังมาก สวยมากๆเลย ก็เข้ากับบ้านนะ เพราะบ้านหลังใหญ่ เฟอร์นิเจอร์ก็ต้องดูหรู นี่ก็จะเป็นชั้น2 มีโต๊ะบิลเลียนด้วยล่ะ หรือว่าโต๊ะสนุกนะ พี่บุ้งกี่ก็ไม่ค่อยสันทัดเรื่องนี้ เป็นไงทุกคนมีระเบียงด้วย นี่เห็นไหม เขาตกแต่งได้แบบว่าหรูมากอ่ะ และนี่ก็จะเป็นห้องนอนที่อยู่ชั้น2ค่ะ ก็จะแอบมองเห็นวิวด้านนอกเหมือนเดิม สวยมากๆเลยค่ะน้องแนท โอ้โห ขอบคุณที่ทำบ้านสวยๆไว้ให้เพื่อนได้ชมกันนะคะ เก่งมากๆเลย เอาไป10ดาวเลยมั้งเนี่ย 10 คะแนน ตอนนี้พี่บุ้งกี่อัดคลิปก็จะประมาณเที่ยงคืนแล้ว มันก็เลยต้องเบาเสียงหน่อย <laughs> เฮฮาไม่ได้ ต้องเก็บเสียงนิดนึง เพราะว่าตอนกลางวันพี่บุ้งกี่มีธุระต้องขอทำคลิปตอนกลางคืนแทน ก็เลยต้องได้พูดเสียงเบาๆนะคลิปนี้ โอเคค่ะ สำหรับน้องๆคนไหนที่อยากจะมาเที่ยวบ้านของน้องแนท ID ก็ขึ้นตามนี้เลยนะ สวยมากๆเลยใช่ไหม พี่บุ้งกี่หวังว่าทุกคนคงชอบเหมือนพี่บุ้งกี่นะ ป่ะ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ ID ที่2เลย ID ที่2เป็นผลงานของน้องปอค่ะ เป็นไงทุกคนสีสันน่ามานั่งทานเบอร์เกอร์ไหมคะ เป็นร้านเบอร์เกอร์นั่นเองนะคะ ร้านนี้ก็ตั้งอยู่แถวๆร้านซ่อมรถนะ มาได้นะ นี่ก็จะเป็นบริเวณหน้าร้านของน้องปอค่ะ เอาไป10คะแนนเต็มเลยนะคะ ร้านสวยมาก เราไปดูข้างในกันเลยดีกว่า ถึงแม้ว่าร้านน้องปอจะเล็กแต่ก็น่ารักน่านั่งมากเลยนะคะ พี่บุกี้แอบเห็นตู้เย็นด้วย นี่เลยเป็นไงล่ะ สุดยอดไหมล่ะ แฟนคลับพี่บุ้งกี่น่ารักจังเลย รู้ใจตลอด <laughs> โอเค เสร็จจากตรงนี้มาดูตรงนี้สิเรียบร้อยมากเลยนะ แล้วก็มีห้องตรงนี้ด้วยนะ ห้องอะไรเอ่ย อ๋อ ห้องน้ำของลูกค้านี้เอง ก็เป็นร้านเบอร์เกอร์นะคะ ร้านนั่งชิล เป็นคาเฟ่เล็กๆหรือเปล่าอะไรประมาณนี้เนาะ โอเคค่ะ ขอบคุณที่ทำร้านน่ารักน่ารักให้พี่บุ้งกี่รีวิวนะคะ น้องปอไป10คะแนนเต็มเลยนะคะ เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นอะ <laughs> วาร์ปมาก็เจอเลย เกิดอะไรขึ้นเอ่ย <laughs> โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ ID ของน้องพันธุ์ค่ะ น้องพันธุ์นี่ทำกระจายไปทั่วสี่แยกของตรงนี้เลยนะ พี่บุ้งกี่ไม่รู้ว่าจะเดินทั่วหรือเปล่านะ ถ้าเกิดขาดตกบกพร่องตรงไหนก็แจ้งพี่ได้นะคะ น้องพันธุ์ เพราะว่ามันกว้างมาก นี่เลยข้างหน้าพี่บุ้งกี่ก็เป็นร้านอาหารตามสั่งค่ะ ของน้องนุ่น นุ่นตามสั่ง ส่วนตรงนี้ก็เป็นพรมค่ะ พรมไปนั่งดูสวนดอกไม้สวนดอกไม้ตรงไหนก็ตรงนี้นี่เองเฮ้ยแต่น้องพันธุ์มีฝีมือนะเนี่ยในการทำสวนคราวหน้าน้องพันธุ์ลองจัดสวนสวยๆดูสิแล้วก็มีที่นั่งชิลเดี๋ยวพี่บุ้งกีจะได้รีวิวให้เนาะ สวยจัง ส่วนตรงนี้ก็เป็นจุดรับส่งนักเรียนนักศึกษา นี่เลยมีร้านเช่าจักรยานด้วยนะ นี่ตรงนี้เป็นไคลแม็กซ์เลยนะคะเนี่ยพันมาร์เก็ตนี่เลยเห็นไหม ตกแต่งใครที่สร้างไม่เป็นก็มาตกแต่งแบบนี้ได้นะเห็นไหมคะน้องพันธุ์ก็ทำออกมาได้สวยนะ พันทีอ๋อเป็นร้านชานั่นเองมีขนมทานด้วย เอาไป10คะแนนเต็มเลยนะคะน้องพันธุ์โดยรวมแล้วก็จะประมาณนี้นะใครอยากได้ ID ของน้องพันธุ์ก็ ID ก็ขึ้นตามนี้เลยนะคะ โอ้โหเจ๊แกยังนอนอยู่กลางถนนอยู่เลยอะ <laughs> นอนอยู่กลางสี่แยกเลยบอกแล้วอย่ามาเดินเตร่ๆแถวนี้ <laughs> โอเคค่ะเรามากันที่ ID ที่4แล้วค่ะ ID นี้เป็น ID ของน้องฟ้าใสค่ะเป็นบ้านที่ตั้งอยู่กลางไม่กลางสิตรงหัวมุมสี่แยกตรงเดียวกันกับน้องพันธุ์เมื่อกี้นี้เลยนะเป็นบ้าน2ชั้นเล็กๆน่ารักน่ารัก และนี่ก็จะเป็นบริเวณหน้าบ้านของน้องฟ้าใสค่ะ นี่ก็จะเป็นข้างบ้านนะมีประตูเล็กๆเปิดไปซักผ้าด้วย ไปเราเข้าไปดูในบ้านกันเลย นี่ก็จะเป็นมุมนั่งดูทีวีค่ะ ส่วนทางนี้ก็ห้องครัวเล็กๆตู้เย็นนี่ไม่ผิดหวังเลยพี่บุ้งกี <laughs> แฟนคลับตัวยงของพี่บุ้งกีพี่บุ้งกีจะรู้เลยว่าตู้เย็นต้องมีของกินให้พี่บุ้งกีตลอดน่ารักจังเลยอันนี้ก็เป็นห้องน้ำนะคะมีชั้นวางของติดผนังด้วยเก่งจังเลยน้องฟ้าใส ห้องน้ำน่ารักค่ะไปเดี๋ยวเราไปดูชั้น2กันเลย นี่เลยชั้น2เป็นห้องนอนเล็กๆที่มองวิวด้านนอกได้อย่างชัดเจนเลยโอเคค่ะ10คะแนนเต็มเลยนะคะน้องฟ้าใส ใครที่อยากจะมาเที่ยวชมบ้านของเพื่อน ID ก็ขึ้นตามนี้เลยนะคะอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนด้วยนะ เพื่อนจะได้มีกำลังใจในการสร้างบ้านหลังต่อไปสวยๆให้พวกเราได้เข้าไปเที่ยวกันเนาะโอเคค่ะเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ผลงานชิ้นต่อไปกันเลยดีกว่าค่ะ และผลงานชิ้นนี้ก็เป็นผลงานของน้องครีมค่ะเป็น ID ที่5 ID สุดท้ายของคลิปนี้แล้วนะคะ นี่เลยมีข้อความด้วยนะสุขสันต์วันปีใหม่มีเป็นภาษาลาวแล้วก็มีเป็นภาษาญี่ปุ่นด้วยนะสุขสันต์วันปีใหม่ปี 2023 นั่นเองและนี่ก็เป็นร้านนั่งชิลค่ะทำร้านได้สวยนะคะน้องครีมแต่ทำไมทำเล็กจังเลยอ่ะพื้นที่ใหญ่โตมากๆเลยนะรอบหน้าต้องทำร้านใหญ่ๆไว้ให้พี่บุ้งกี่รีวิวนะคะ นี่ก็จะเป็นร้านนั่งชิลของน้องครีมนะสวยไหมล่ะชื่อร้านมาลองเซ่ค่ะ ชื่อร้านก็จะประมาณภาษาฝรั่งเศส <laughs> <laughs> พี่บุ้งกีหยอกๆท้ายคลิปนะ โอเคค่ะ น้องๆคนไหนที่อยากจะมาเที่ยวร้านมาลองเซ่ของน้องครีม ID ก็ขึ้นตามนี้เลยนะคะ ก่อนจากกันก็เช่นเคยค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็คอมเมนต์น่ารักน่ารักเป็นกำลังใจให้กับช่องพี่บุ้งกี่ด้วยนะคะ แล้วก็สำหรับน้องๆคนไหนที่อยากจะให้พี่บุ้งกี่รีวิวสิ่งก่อสร้างให้ ก็อย่าลืมนะ ทิ้งชื่อแล้วก็ ID ไว้ด้วยนะ ต้องมีชื่อเล่นด้วยนะ ไม่งั้นพี่บุ้งกี่ไม่รีวิวนะ แล้วก็ต้องเป็นผลงานของตัวเองเท่านั้นนะคะ แล้ววันพรุ่งนี้ก็จะมีกิจกรรมดีๆให้ทุกคนได้เล่นสนุกกันด้วยนะคะสำหรับน้องๆที่ชอบตกแต่งบ้าน อย่าลืมติดตามคลิปวันพรุ่งนี้พี่บุ้งกี่ด้วยนะคะ บ๊ายบาย